คอยหานาทงแล้วเสื้อเข้ากลาง เข้ากลางเพราะมัน คอยหานาทงแล้วเสื้อเข้ากลาง เข้ากลางเพราะมัน จักงามแล้วแหละมะนาวเอ้ยจังได้แล้ว เกี่ยวข้าวซองฝนมือ
โอ้ยสามมื้อก็แล้วเลย
วันนี้มาเกี่ยวข้าวจ้าทุกคน
เขาก็บ่งาม เขาขาย
เกี่ยวกับอันนี้ไม่เอาเลย
มันหากะอันนั้น มีทันเกี่ยวหึก
บอมันมดขมมาแล้ว อ่ะไอ้ที่กันยังไปซื้อไม่
อืม
เย็ดที่ปลายผัดประดงนะ
อืม ยายคือมือค่ะ
เยอะยังไม่ทันได้กินข้าวแล้วลงมาเมื่อเช้า
อืม
นี่เอาข้าวมาเหอะว่าเฮอร้านมาอยู่น้ำร้านก็มีเหมือ คือว่าภาษาแบบนี้ เออ มีเหมือติ
เขากับผู้ไทย
โอ้
ไทยแท้นะ
ผู้ไทย
ไทยแท้
เราในนี้
โอ้ยวินเอ้ยแล้วแล้วต้องได้คนมาสอยเกี่ยวข้าว
เออ อืมเขากระเบน ดูตา อาจจะเอาตรงนี้ป้ามันไม่เฮาแท้
<laughs> เขาไม่เอาเกี่ยวอีเมะมา พี่ยับมาดอนพี่
มันไม่เฮาแท้ แม่
เออ
ถ้าเอาไปเกี่ยวหญ้า
ง่าย
เออไอ
แม่นไอแพ็คเลย
เออ
อ่ะไม่ได้
<laughs> พ่อวะ
เออ จักงามแล้วแหละมะนาวเอ้ยจังได้แล้ว เกี่ยวข้าวซองฝนมือ
โอ้ยสามมื้อก็แล้วเลย
วันนี้มาเกี่ยวข้าวจ้าทุกคน
เขาก็บ่งาม เขาขาย
เกี่ยวกับไอ้นั่นไม่เอาเลย
มันหักกับอันนั้น นี่ท่านเกี่ยวหึก
บอมันมดขมมาแล้ว อ่ะไอ้พี่กันยังไปชื่อไม่
อืม
เย็ดที่ปลายผัดประดงนะ
อืม ยายคือมือค่ะ
เยอะยังไม่ทันได้กินข้าวเราลงมาเมื่อเช้า
อืม
นี่เอาข้าวมาเหอะว่าเฮอร้านเหมืออยู่น้ำร้านก็ไม่เหมือ คือเว้าภาษาแบบนี้ เออ มีเหมือติ
เขากับผู้ไทย
โอ้
ใช่แท้นะ
ผู้ไทย
ใช่แท้
เราในนี้
โอ้ยวินเอ้ยแล้วเลยต้องได้คนมาซอยเกี่ยวข้าว
เออ อืมเขาก็ดี ดูตา อาจจะเอาตรงนี้ป้ามันไม่เฮาแท้
<laughs> เขาไม่เอาเขี้ยวอีเมะมา พี่ยับมาดอนพี่
มันไม่เฮาแท้ เนี่ย
เออ
ถ้าเอาไปเกี่ยวหญ้า
ง่าย
เออไอ
แม่นไอ้แพ็คเลย
เออ
อ่ะมึงนะ
<laughs> พ่อวะ
เออ
มาเกี่ยวข้าวจ้าทุกคนนั่งพักเหนื่อยก่อนค่อยไปเกี่ยวต่อ อันนี้ลูกอ่อนเกี่ยวไม่ได้
อืม ใช่บ่วินแน่
นี่ อันนี้เด็กน้อยนั่งให้กำลังใจ ที่ละ นี่ แดดร้อนมากเลย